สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ EP นี้พบกับต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะคะ ตอนนี้ก็มีแบ่งปันอยู่ที่ 3 กระถางนะคะ ตัวกลายเป็นแบบไหนมารับชมกันค่ะ ต้นแรกนะคะ กระถางแรก ใบนี้นะคะ น้องเริ่มเข้าสีชมพูแล้วนะคะ ใบกลายตัวกลายคือใบของน้องเขาจะเรียวยาวนะคะ แล้วก็ ความขาวนะคะ ของน้องจะเยอะนะคะ ใบจะเรียวยาว ไม่ปกตินะคะ ใบปกติแล้วอาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งค่ะ โดยปกตินะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้คือใบน้องเขาจะเรียวยาวเยอะค่ะ แล้วก็ใบน้องจะไม่เต็มนะคะ แล้วก็สีขาวก็จะมาเยอะหน่อยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกลาย เข้าสีชมพูแล้วนะคะ เริ่มเข้าสีชมพูแล้วค่ะ ตัวนี้ เปิดที่190ส่งฟรีค่ะ190 บาทส่งฟรีนะคะ ใครที่อยากเก็บตัวกลายตัวแปลกนะคะ ตัวนี้190ส่งฟรีค่ะ กระถางที่2นะคะ กระถางที่2ตัวนี้ก็เป็นตัวกลายเหมือนกันค่ะ ตัวกลายเหมือนกัน ราคาเดียวกันค่ะ190 บาทส่งฟรีนะคะ190ส่งฟรี สามารถเข้าสีชมพูได้นะคะ ขอเพียงแค่ได้รับแสงค่ะ กระถางที่3นะคะ มี2ต้นค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ190 บาทส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ไปที่2ต้นเลยนะคะ ใบก็จะเรียวยาวแบบนี้เลย วัสดุที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ เพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไปได้นะคะ ถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ก็ใช้แค่มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าไม่มี ใบก้ามปูก็ไม่เป็นไรค่ะ ปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ขอเพียงแค่น้องได้รับแสงนะคะ แสงเป็นแสงเช้าก็ได้หรือแสงบ่ายก็ได้นะคะ แดดไม่แรงนะคะ ไม่ใช่แดดร้อยนะคะ ถ้าแดดร้อยแล้วเดี๋ยวใบของน้องจะไหม้นะคะ การให้น้ำก็ถ้าสะดวกก็วันละ2ครั้งค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็วันละ1ครั้งนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ สามารถโทรหานุชได้นะคะ 0644787995 ค่ะ หรือว่าจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ NUT240825 ค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ